สวัสดีครับ FCTP FC ลุงพลป้าแตนทุกท่านนะครับ เมื่อคืนนี้ได้แอบไปส่อง คือไม่ได้ตั้งใจจะไปส่องนะบังเอิญมันมีคลิปนี้โผล่มาไง ผู้หญิงคนนั้นนะครับที่บ้านสีโก เขาออกมาผมดูแป๊บเดียวครับ ดูนานไม่ได้มันสยองครับ ผู้หญิงคนนี้เนาะเขา บูลลี่พี่สาวนะครับ การบูลลี่ของเขาการเล่าต่างๆ ที่เขาเล่าให้ FC ของเขาฟังนะ เขาพูดแบบลอยหน้าลอยตาแต่มองได้เลยว่าข้างในลึกๆของเขานั้นปวดร้าวนะครับ จมไปด้วยความอิจฉาริษยาพี่สาว ชัดเลยนะครับเขาไม่มีความสุขใจเลยแม้แต่นิด ถึงแม้เขาจะ ทำหน้าทำตาลอยหน้าลอยตาออกมานะครับ แต่มันฝืนความรู้สึกจริงๆมันอยู่มันแอบซ่อนอยู่ข้างในนั้น เขาหาว่าพี่สาวของตนเองนั้นเป็นคุณนายกำมะลอ นะครับสิ่งที่ ป้าสวนผักพูดแนะนำสิ่งดีๆนะครับให้แก่เพื่อนเพื่อนที่อยู่ด้วยกัน บรรดายูทูบเบอร์ต่างๆหรือว่าพี่สาว ป้าสวนผักอ่ะพูดในไลฟ์นะ ในไลฟ์สดของป้าสวนผักนะ เป็นคำพูดที่ ผู้ที่มีความรู้นะผู้ที่ใฝ่ธรรมผู้ที่มีความคิดที่ดีทั้งหลายเขาฟังออกเขามองออกว่าป้าพูดถึงเรื่องอะไร สิ่งที่ป้าพูดออกมานั้นมันเป็นความดีทั้งนั้นนะครับสิ่งดีๆทั้งนั้นเลย ไม่มีคำไหนเลยที่ว่าป้าที่จะไป รังแกหรือว่าวางอำนาจป้าแนะนำสิ่งดีๆพูดสิ่งดีๆแต่ว่ากลับกลายเป็นว่า ผู้หญิงคนนั้นนะครับ ไปกล่าวหาว่าไปบูลลี่นะ เป็นคุณนายกำมะลอ สิ่งที่ผู้หญิงคนนั้นพ่นน้ำลายออกมาสารพัด นะครับ มันกลับกลายเป็นว่านางเอง ด่าตนเองครับ สิ่งที่นางพูดมาทั้งหมดนั่นนะ พูดพูดพูดพ่นออกมาจากปากของนางนะ ในตัวป้านั้นไม่มีเลยกลับกลายเป็นว่า มันเข้าตัวเองหมดเลยนะครับเข้าผู้หญิงคนนั้น กูไม่กลับแล้วครับ ไม่กลับแล้วจริงๆใจเขามืดบอดเกินนะครับ ก็ไม่น่าแปลกใจอะไรเนาะก็ทุกคน FC ทุกท่านก็เห็นอยู่นะครับปัจจุบันพฤติกรรมของนางนะ พ่อแม่ น้องๆนะครับ นางไม่เอาใครเลยแม้แต่ชื่อนามสกุลของผู้พ่อเป็นแม่ ตั้งให้นะครับนางไม่เอาเปลี่ยนใหม่หมดเลย ก็รู้ก็เห็นกันเนาะว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ FC ทุกท่าน สิ่งที่นางลอยหน้าลอยตาพูดออกมา ด่าตัวเองชัดๆเลยนะครับ ไม่น่าแปลกใจเลยจริงๆที่น้องสาวน้องชายเขาบอกอ่ะเขาพูดในไลฟ์ในคลิปหลายคลิปเลย บอกว่าผู้หญิงคนนี้ ชอบใส่ร้ายผู้อื่นอิจฉาริษยาผู้อื่น มันก็คงไม่ผิดนะครับที่เรามองเห็นอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ยตอนนี้เขาไลฟ์สดนะครับพฤติกรรมต่างๆที่เขาพูดเขาแสดงออกมาเขาพูดกับ FC ของเขานะครับ กลุ่มคนที่เป็น FC ของเขาก็คงจะมีลักษณะรสนิยมคล้ายๆกันนะครับคือมืดบอดนะ มองหาความดีไม่เจอนะครับ มองไม่เคยเห็นความชั่วของตนเอง แต่มองชี้นิ้วไปให้คนอื่น โดยการใส่ร้ายว่าเขาไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้แต่สิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เรามองพฤติกรรมต่างๆมันไม่มีในสิ่งที่ผู้หญิงคนนี้พูดเลยนะครับ มันกลับกลายเป็นว่าสิ่งที่นางคนนี้พูดน่ะมันเข้าตัวนางเองนะครับทำเสียงสยองมากเลยนะครับ <laughs> เข้าไปดูแป๊บๆรีบออกเลยมันทนไม่ไหวครับมัน <laughs> สยองขน ฟังไม่ได้ครับกับพฤติกรรมปลอมๆของนางอ่ะนางด่าตัวเอง นะครับ นางไปบูลลี่ พี่สาวนะครับแต่สิ่งที่นางพูดออกมานั้นมันเป็นตัวนางหมดเลย นรกเป็นทางไปจริงๆเลยนะครับ แต่ว่ามันเป็นชีวิตของนางนางทำร้ายตัวเองเนาะ นางมีปมด้อยนะครับอย่างที่ น้องสาวน้องชายนะครับพูด แชร์ออกมาบ่อยๆนะครับนางมีปมด้อยในใจ เพราะว่านางนี่ เป็นสันดานเดิมเนาะเป็นอนุสัยดั้งเดิมของนางตั้งแต่ชาติในภพไหนไม่รู้สิ่งที่นางทำมา ทำไม่ดีอ่ะ กรรมดีเนี่ยมันจะส่งผลให้เรา กำเนิดออกมาเนี่ย มีความประณีตคนคิดดีทำดีนี่ กับชาติมาเกิดใหม่เนี่ยจะมีผิวพรรณที่ดี อุปนิสัยที่ดี นะครับ ความคิดความอ่านนี่ก็จะไปทางที่ดีนะครับแต่ว่าคนที่เป็นคนบาป นะคนบาปแล้วก็กลับชาติมาเกิดเขาก็ยังจมกับสิ่งที่ ทำไม่ดีนะครับความคิดที่ชั่วๆอยู่นั่นแหละ เขาทำร้ายตัวเขาเองนะครับมันไม่มีใครทำร้ายเขาเลยทุกวันนี้เขาทำลายตัวเองนะครับทำลายครอบครัวตัวเอง คำสาบานคำสาปแช่งของลุง ส่งผลจริงๆเลยบ้านแตกสลายขาดนะครับ นางมีความอิจฉาริษยานางมีความเครียดแค้นแล้วก็ พยายามทำตัวเองนี่ว่าตัวเองนี่เหนือใครแต่จริงๆแล้วนางนี่น่าสมเพชเวทนาน่าสงสาร แต่ว่ามันก็เป็นชีวิตของนางเนาะนางเลือกที่จะลงนรกเอง เราก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับไม่มีใครช่วยใครได้ ใครทำใครได้นะครับ ทำดีย่อมได้ดีทำไม่ดีก็ย่อมไปนรกนะครับ สิ่งที่นางพูดต่างๆเนี่ย มุสาวาทนะครับสิ่งที่โกหกหลอกลวง โกหก ถึงแม้ว่าจะโกหก ชาวบ้าน นะโกหกชาวบ้าน ชาวโลกแต่ว่านางไม่สามารถโกหกตัวเองได้ มันรู้อยู่แก่ใจนะครับ นางจมแต่สิ่งที่ไม่ดี นางพูดไม่ดีนะครับจิตใจหมกมุ่นแต่สิ่งต่ำๆนะครับสิ่งไม่ดี ทำร้ายตนเอง อย่างป้านี่ออกสื่อนะครับ YouTube ทุกช่อง ถ่ายทอดเห็นหมดนะว่าป้าทำอะไรนิสัยใจคอยังไงความประพฤติเป็นยังไง มันจะออกสื่อตลอดไง แต่สิ่งที่นางพูดออกมานั้นมันไม่เป็น ความจริงเลยครับอะไรดีอะไรไม่ดีสังคมมองออกมองเห็นนะครับคน ทั่วไปเขามองเห็น แต่คนที่ ทำชั่วจนเป็นนิสัยเขาจะมองตัวเองไม่ออกนะครับ